ที่ศรีสัชนาลัยนี่เขาจะดังเรื่องเครื่องเงินกับผ้าทอนะ ที่เป็นผ้า
ในเมื่อพี่ห้ามขึ้นมาแล้ว
เดือนไหนก็ช่างมา เราแจกปฏิทินให้มีไหมครับใครที่ได้มาเที่ยวท่านใดที่เดินอยู่ในงานของเราเกิดวันที่ 10วันอังคารที่ 10 เดือนไหนก็ได้นะครับ มารับปฏิทินจากบ้านทองสมสมัย
เครื่องเงินแต่ละลานเขาก็จะมาเปิดบูธ
โดยท่านดรสมสมัย
จะเป็น
วันอังคารที่ 10เท่านั้น
วันอังคารที่ 10 เท่านั้นมีไหมครับ
นะครับเลยครับด้านหน้าเวทีพ่อค้าแม่ขายก็ได้นะครับ
ได้หมดเลยปฏิทินเขาสวยๆนะเลย
นี่นะครับ เนี่ยเปิดมาหน้าแรกเป็นรูปเรือพันหงส์ครับซึ่ง
ต่อไปก็จะเป็นบูธของผ้าไทยนะ
ปีนี้ พระราชพิธีสำคัญครับพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินใช่ครับ
มีลานคำปันผ้าทอ บ้านตึกสุโขทัย
ชลมาร
จันตาผ้าไทย
เรือพระที่นั่งครับโอ้โหเปิดมาก็จะเป็นเครื่องทองนะครับโบ